การที่จะหาผู้คนตอนนี้เป็นไงฮะ ก็ต้องมายิง ad หนึ่งก็คือยิง ad คือจ้างเอาเงินจ้างTikTok จ้างสีฟ้าสีเขียว นำส่งสารไปว่า อยากได้คนอย่างนี้นะอย่างนี้นะอายุเท่านี้นะอาชีพอย่างนี้นะมีงานอดิเรกอย่างนี้นะแล้วก็เพศไหนและอยากได้อย่างนี้นะและถึงจะมาสร้างธุรกิจนี่คือการยิง ad ผมผ่านมาได้1 ปีแล้วยิง ad ทั้งสีฟ้าTikTok ผมก็เคยยิงอยู่ ยิงมาแล้วนะ <laughs> นะ จะเป็นรายชื่อที่เราไม่รู้จัก มาแล้วเราสีต้องมาสร้างปฏิสัมพันธ์ มาสร้างสายสัมพันธ์อีกโอ้ยอีกเป็นปีนู่นนะกว่าจะ มาสนิทชิดเชื้อกันนะกว่าจะมารู้จักจะมา เข้าใจกันใช้เวลาเป็นปี แต่เป็นไง อันนี้คือการย่นย่อระยะเวลา อีกอันนึงคือการมาเนี่ยการมาออกหน้ากล้องการมาสร้าง personal brand เนี่ยเป็นการย่นระยะเวลา จากข้อ1ข้อ2ก็มาสร้างเลยเนี่ยสร้างตรงนี้เราก็จะได้คนมา ทีนี้ เขาว่า leverage power คืออะไร การมีจำนวนคนมาก เหมือนไอ้คานผ่อนแรงอะแปลว่าอะไรเราต้องการธุรกิจที่ขนาดใหญ่ไหม ทำคนเดียวนี่ไปได้ไหมเนี่ย ธุรกิจออนไลน์ทำคนเดียวได้ไหม ใครบอกทำคนเดียวได้ไหม ทำคนเดียวได้ไหมเนี่ย อ่ะมา ธุรกิจออนไลน์ ทำคนเดียวไม่ได้ ต้องทำคนเยอะๆหลายๆคน คือต้องทำเป็นทีมขนาดใหญ่ นี่แหละคือ คานผ่อนแรงของเรา อ้าวขอบคุณวิกิตได้คุณน้องกิตก็ให้346ใจดึกยินดีมากเลยนะยินดีมากเลย น้องกิตว่าไม่ได้ครับ มาในนี้คือเรามาหาผู้คนก็คือหาผู้ติดตามก่อน จริงไม่จริง ยิ่งมีผู้ติดตามหลักพัน อยากได้ผู้ติดตามหลักหมื่นอยากได้ผู้ติดตามหลักแสน หรืออยากได้ผู้ติดตามหลักล้าน อันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะ มันต้องแบบพูดกันตรงๆเลยนะมาที่นี่ก็คือต้องการหาเพื่อน หา connection ก็เหมือนข้างนอกแหละหา connection ก็เหมือนข้างนอกแหละต้องการทำธุรกิจอะไรก็ต้องหา connection จริงไม่จริง ในนี่ก็คือหา connection เหมือนกันก็คือหาผู้ติดตามนั่นแหละ เราต้องหาผู้ติดตามที่เราจะเอา สร้างธุรกิจของเราอะสร้างแบบไหนก็ต้องหาแบบนั้นจริงไม่จริง อยากได้เกี่ยวกับบ้านธุรกิจก่อสร้างนะเราก็ต้องหาผู้ติดตามที่เกี่ยวข้องกับบ้านจัดสรร เกี่ยวกับเรื่องของขายวัสดุก่อสร้างนะต้องหาแบบนี้ อยากท่องเที่ยวเหรอเราก็ไปหากลุ่มที่ท่องเที่ยวเดินป่าอะไรเงี้ยคือหาเพื่อนในกลุ่มนั้น ใช่ไหมเราอยากหาธุรกิจอะไรเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินเราก็ต้องไปหาคนกลุ่มที่มีอาหารการกินสร้างสายสัมพันธ์กับกลุ่มที่เราต้องการเพื่อมาต่อยอดธุรกิจเป็นเรื่องที่ไม่ต้องมันปฏิเสธไม่ได้นะ connection สำคัญเนาะ โอเคล่ะ Connection นี้เป็นตัวที่จะเอามาสร้างคานผ่อนแรงให้เราไงเพราะทำคนเดียวทำไม่ได้อย่างท่านคุณน้องกิตว่าทำคนเดียวทำไม่ได้ออนไลน์ก็ต้องทำหลายคนจริงไหมจริง กรณีที่ท่านจะทำเป็นเปิดเป็นแฟรนไชส์ออนไลน์ เป็นสาขา อนาคต การขายก็มีหนึ่งขายเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์อันดับหนึ่ง สองอย่างมีสาขาก็เป็นลักษณะเป็นขายส่ง เราก็จะผลิตแล้วก็ขายส่งตามจังหวัดโน้น ตามอย่างภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกนี่ก็จะทำเป็นสาขา แล้วก็ส่ง เราไปแบบนี้ ที่เราสินค้าเราไปนี่คือแบบขายส่ง อันนี้คือระดับใหญ่ขึ้น คือเป็นสาขาเหมือนเจ้าสัวน่ะ ทีนี้เราก็อยากได้แบบขยายเหมือนไอ้ชายสี่หมี่เกี๊ยวแม่แล้วก็ขยายเราจะทำเป็นแฟรนไชส์ระดับไหนอ่ะ เพื่อเป็นคานผ่อนแรงให้กับท่าน ท่านอยากจะไปขยายแฟรนไชส์แบบไหนอ่ะ แบบชายสี่หมี่เกี๊ยวหรือแบบเซเว่นไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะการขยายแฟรนไชส์แบบชายสี่หมี่เกี๊ยวหรือไก่ย่างห้าดาว กับเซเว่นอีเลฟเว่นไม่เหมือนกันนะแต่เป็นแฟรนไชส์เหมือนกัน ถ้าขยายถ้าเราอยากต้องการเติบโตมียอดขายมากๆขึ้นถ้าเราจะขายแบบอะไรอะแบบชายสี่หมี่เกี๊ยวหรือลูกชิ้นอะไรแล้วแต่ อันนั้นคือขายแบบอีกแบบหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะเราต้องดูกลุ่มเป้าหมายแล้วด้วยเราจะไปหา connection แบบไหน นะสำคัญนะ อย่างนึงอยากมีแฟรนไชส์แบบเซเว่นอีเลฟเว่นท่านก็ต้องหากลุ่มเป้าหมายแบบเซเว่นอีเลฟเว่นอีกกลุ่มหนึ่งคือหา connection เนี่ยเพื่อเอามาเป็นคานผ่อนแรงให้เรา เมื่อท่านทำธุรกิจท่านจะเติบโต เป้าหมายกลุ่มเป้าหมายก็คือจะเป็น connection ที่จะมาเป็นคานผ่อนแรงให้เราขยายสาขาให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นเห็นไหม อย่างเช่นร้านสะดวกซื้อ เขาจะเป็นระบบไง ระบบเขาจะใหญ่กว่าไอ้ลูกชิ้นหรือว่าไส้สี่อ่ะ ฮะบะหมี่อ่ะบะหมี่เกี๊ยวหรือใช้ไอ้ลูกไอ้ไก่ย่างเรือเนี่ย อันนี้ยังเป็นระบบยังไม่เป็นระบบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นไอ้ตัวซื้อเขาจะมีระบบ จะมีโรงเรียนสอนอะไรเงี้ยนี่แหละสำคัญ จะเป็นคานผ่อนแรงให้พวกเราเอามาต่อยอดต้องคิดอย่างนี้นะถ้าอยากจะรวยระดับ10 ล้าน100 ล้านอ่ะต้องแบบนี้แบบไหนเนาะ เพื่อเป็นคานผ่อนแรงให้เรา